มื้อนี้เนาะ มาหาเก็บเห็ดตาบนะ เห็ดตาบหมูมื้อนี้ หรือว่าเห็ดโปะ เห็ดโปะก็ว่าได้เนาะ เห็ดโปะหมู ออกตามทั่วไป ตามฮ่มไม้ ตามป่า ตามจอมโปะแล้วเนาะ นี่ก็ออกอยู่ทางวัดภูถ้ำซาวนะ เก็บมาแล้วก็มาล้างแล้วเนาะ บาดนี้ก็แกงเห็ดตาบนะ มันเป็นอะไรแกงเห็ดตาบ แซ่บหรือไม่แซ่บก็ลองรอเบิ่งเอาเนาะ เก็บมาก็ล้าง ล้างคักๆ นะ เอามีดขูดนะ ขูดขี้ดิน มีดขูดขี้ดินออกแล้วก็ล้าง นี่ ล้างคักๆ ลองชิม เรียกว่าเห็ดตาบนี่เป็นอาหารที่ว่าสุดยอดและแซ่บ ราคาแพง ไม่ได้กินง่ายๆ มีแต่เถอะนะ ก็เพราะว่ายามฝนตกนะ ตกซุ่มๆ นะจักหน่อยนะ เดี๋ยวฝนตกกันแห้งมันก็มีออกเนาะ ออกตามจาวโปกนะ จาวโปะ ออกตามจาวโปะ คือฝนปุ๊บขึ้นไปเห็ดตาบเลยนะ ได้หลายเติบนะ มื้อนี้ก็หลายคนเนาะ เรียกว่าแกงได้หลายหม้ออยู่นะ กินหลายคนนะ ถวายพระ ถวายเณร ถวายทุกผู้ทุกคนแล้ว มื้อนี้ก็นะ กินข้าวโฮมพา กินปลาโฮมถ้วย กินกล้วยโฮมหวี เฮ็ดความดีร่วมกัน ข้าวเฮือนพา ปลาเฮือนถ้วย กล้วยเฮือนหวี เฮ็ดความดีนำเดียวนะ เฮ็ดความดีร่วมกันนะ เพิ่นว่าผู้ไทยเฮานี้ เฮ็ดไปเลยก็สิเจออันนั้น เบิ่งเดียวยามไข้ ไว้เดียวยามตายนะ เบิ่งเดียวยามไข้ ไว้เดียวยามตาย ผู้รักขอเฮือ ผู้เบื่อขอปัน เพิ่นว่าซั่น แก้วมีพัด 3 ปีเป็นหินแฮ้ พี่น้องมีแว้เป็นผู้อื่นละเท่าใด ละเท่าใด ตามสุภาษิต นั่นก็คือ กินข้าวโฮมผ้า กินปลาโฮมถ้วย กินโกยโฮมหวี เฮ็ดความดีโฮมเดียว มื้อนี้นะ หามาล้าง เห็ดตาบนะ มาล้าง หลายคนละมื้อนี้ วัดป่าภูถ้ำซาว เฮ็ดถวายพระแน่ เฮ็ดเอาบุญ เอาบุญอยู่ประจำละนะ เนี่ย วัดป่าภูถ้ำซาว หาหน่อไม้หน่อมี่ หาเห็ดตาบมาสู่เดียวกินแล้วนะ ล้างนะ เห็นล้างมีคักหัดนี่ แกงเห็ดตาบนี่นะ ล้างมีคักหัดนะ ขูดคักๆ นะ โอ้ แต่พอดีคักนะ เห็ดตาบ ขูด คักๆ พอดีคักนะ คักนะ พอดีคัก พอดีแกงคัก มื้อนี้นะ บาดนี้ก็ล้างแล้วก็ตำแจ่วแล้ว บาดนี้เสิร์ฟหม้อเนาะ ตำแจ่วเสิร์ฟหม้อ ปลาแดกลงไปนะ ขาดไม่ได้เลยแหละ ของจำเป็นนะ ปลาแดก แดกลงไป สามสี่บ่วงลงไปแล้ว อันนั้นนะ ว่าพื้นมันกองมาตอนมันกอง มันยังมีกลาง รสดีลงไป อันนี้แล้วแต่ผู้มักนะ มีเจอก็ได้นะ รสดี มันหวานนี่แหละ แต่พอเห็ดตาบเนี่ย ไปค้างใส่หม้อก่อน ค้างให้มันเดือดซะก่อน แค่นั้นแหละ น้ำแจ่วปลาแดกอะไรกัน แค่นั้นแหละนะ แกงเห็ดตาบ มีระยะกระดอน ของมันแซ่บอยู่แล้วนะ เห็ดตาบ ถ้ามันปูนแล้ว บาดนี้ก็เริ่มปูนแล้ว บาดนี้ เริ่มปูน จอดๆ แล้ว เห็ดตาบลงไป บาดนี้ เห็ดตาบลงไป นี่ ใส่น้ำหลายมีแซ่บไปแล้ว เห็ดตาบ มันปูน น้ำจักหน่อยนะ เห็ดเอาเจาะ แกงแซ่บนะ เห็ดตาบลงไป หรือผักติ้วจักหน่อยนะ มันสีส้มๆ นะ แกงแต่เบอร์ผักติ้ว แล้วแต่ผู้มักเนาะ บางคนก็ว่าต้มหลายก็มีแซ่บนะ เสร็จแล้วก็ขึ้นนะ ยามันส้มแห้งแล้วนะ ให้มันเป็นจักหน่อยนะ ว่าไง แปมๆ จักหน่อยนะ ส้มจักหน่อย ส้มหลายไม่ได้แล้ว ตาบมันแซ่บ เหาะแล้วบาดนี้ เทแล้วก็เหาะ เห็ดตาบ ถ้ามันสุกแล้ว แกงหามันสุก ขาดไม่ได้แต่เลยคือผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่ลงไปเนาะ แกงเห็ดตาบ ขาดผักอีตู่ซ้ำเดียวก็มีแกงแล้วเนาะ มีแซ่บ แค่นั้นล่ะ ซิมเบิ่งอะ แกงนี่ก็ซิมเบิ่งนะ เนื้อโน่ก็ได้ว่าใช้ได้แล้วเนาะ แกงเห็ดตาบ ง่ายๆ นะ แค่นั้นนะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบแกงเห็ดตาบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ